Game Week ที่ 30 คู่ระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านรับกันมาเยือนหงแดงลิเวอร์พูลครับนะบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่ดึกตี 2วันเสาร์ครับหรือเช้าตู่ของวันอาทิตย์ฮะตอนตี 2ครับนะคู่นี้ก็ บอกเลยว่าบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่ฮะ มาดูกันหน่อยครับว่า สถานการณ์นะครับสถานการณ์ของทั้งสองทีมนี้เป็นอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับใน Head to Head ที่เจอกันของคู่นี้ อาร์เซนอลกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับหงแดงลิเวอร์พูลเคยเจอกันมาแล้วทั้งหมด57ครั้งโดยประกอบไปด้วยอาร์เซนอลชนะ16ชนะในบ้าน10นอกบ้าน6ส่วนทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลนะครับหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยชนะ22ครั้งเป็นการชนะในบ้าน15นอกบ้าน7แล้วก็เสมอกันไป19ครั้งครับนะ มาดูฟอร์มครับ5เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับในพรีเมียร์ลีกนะในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2020-21 เมื่อต้นฤดูกาลลิเวอร์พูลชนะไป 3-1 ครับฤดูกาล 2019-20 เกมแรกลิเวอร์พูลชนะ 3-1 เกมที่2อาร์เซนอลชนะไป 2-1 ครับฤดูกาล 2018-19 นะครับ 18-19 เกมแรกเสมอกันไป 1-1 นะครับเกมที่2ลิเวอร์พูลชนะไป5-1 ฟอร์มครับทั้งคู่นะครับของทั้ง2ทีมนะครับ5เกมหลังสุดอาร์เซนอลทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับชนะ2เสมอ2แพ้1โดยประกอบไปด้วยเสมอเวสต์แฮม 3-3 ชนะสเปอร์ 2-1 เสมอเบอร์ลี่ 1-1 ชนะเลสเตอร์ 3-1 แล้วก็แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-1 ครับส่วนทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลนะครับหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ย5เกมหลังสุดชนะ2แพ้3โดยประกอบไปด้วยนะครับชนะวูฟ 1-0 แพ้ฟูแล่ม 0-1 แพ้เชลซี 0-1 ชนะเชฟฟิลด์ 2-0 แล้วก็แพ้โอเวอร์ตัน 0-2 ครับนะ คู่นี้นะครับผมบอกเลยว่า ลิเวอร์พูลก็ไม่ค่อยเหมือนเดิมอาร์เซนอลก็หลังๆก็แกก็เน้นบอลถ้วยนะครับนะบอลยูโรป้าครับบอลในลีกแกก็เหมือนกับว่าทั้งคู่เลยครับตอนนี้ทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลครับผู้จัดการทีมเหมือนให้สัมภาษณ์แบบว่า จะไปเน้นบอลยุโรปเพื่อหวังทางลัดโควต้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับนะทั้งคู่เลยนะครับโดยคู่นี้เนี่ย ไหนดูตารางกันหน่อยครับ นะตารางคะแนนอาร์เซนอลอยู่อันดับ9ส่วนลิเวอร์พูลอยู่อันดับ7โอ้โห นะครับคงจะหวังทางลัดเน้นบอลถ้วยแต่ผมคิดว่า บิ๊กแมตช์ขนาดนี้มาดูกันหน่อยครับว่าเว็บอย่างภูสกอร์คาดการว่า 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมนั้นจะเป็นใครกันบ้างโดยอาร์เซนอลครับจะมาในแผน 4-2-3-1 นะครับโดยประกอบไปด้วยกองหน้าก็คงใช้ ลากาเซตครับโอบาเมยองชาก้าโหตัวท็อปนี่มากันครบครับ นะมากันครบเลยนะครับมากันครบเลย กองหลังประมาณนี้ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลก็ตัวลูก3ตัวก็คงจะเป็นซาร่า มาเน่แล้วก็โจต้าครับส่วนกองหลังก็แน่นอนครับเทนอาโนอ๋อนี่ครับคาบัก ประมาณนี้ครับคาดการณ์จากเว็บพูสกอร์มาดูหน่อยครับถ้าผมจำเป็นจะต้องเลือกนักเตะของอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับเข้าสู่สนามนะครับในขอบสนาม GG เนี่ยนักเตะคนไหนที่เป็นน่าสนใจและผมจะเลือกเข้าสู่ทีมเป็นลำดับต้นๆกันบ้างครับมาดูฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลกันหน่อยฮะ แน่นอนครับ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมนะครับนะเลโน่ครับถ้าใครสนใจใช้บริการตำแหน่งผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลก็แบเลโน่ครับฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว เก็บไปได้8 clean sheet ครับนะเก็บไปได้8 clean sheet ส่วนกองหลังยืน1ชั่วโมงนี้ มองไปที่แบ็กซ้ายอย่างเทนี่ครับนะฟอร์มก็ร้อนแรงเลยทีมชาติก็ได้ข่าวไว้ว่ามีผลงานทำแอสซิสต์อะไรไปได้ด้วยฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว1ประตู3แอสซิสต์เก็บไปได้6 clean sheet นะครับอย่างเทียนี่ฮะ ส่วน รองต่อไปก็ดาวิดลุยครับ ดาวิดลุย แล้วก็อีก1ตัวเนี่ยในตำแหน่งเซนเตอร์ไหนในตำแหน่งเซนเตอร์ นะใครจะมาคู่กับดาวิดลุยครับดาวิดลุยฤดูกาลนี้นะครับหลังจากได้รับโอกาสนะ เข้าเข้าออกออกในตำแหน่งตัวจริงนะครับ ช่วงตั้งแต่ game week ที่24ก็ยึดตัวจริงมายาวๆครับนะ24จนถึง29เนี่ยก็จะมี game week 25ตัวเดียวครับที่ลงเป็นตัวสำรองนอกนั้นก็4เกม5 4เกมหลังสุดเนี่ยคือยึดตัวจริงลง90นาทีตลอดครับฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว1ประตูนะครับนะเก็บไปได้3 clean sheet ครับอย่างดาวิดลุยครับถ้าใครสนใจใช้บริการตัวรับของอาร์เซนอลก็ 1-2 ครับส่วนตัวที่3เนี่ย นะอย่างที่คุณลิซ่าบอกว่ามันแน่นอนครับนะทั้งหงทั้งอาร์เซนอลก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเต็มที่กับบอลลีกหรือเปล่าครับจะเก็บตัวไว้ลงบอลถ้วยหรือเปล่าส่วนตัวที่3เนี่ยก็มองไปที่เซนเตอร์ครับนะเซนเตอร์นี่เลยครับ นะหลังๆก็ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องครับมาลีครับราคาไม่แพงด้วย นะครับนะราคาไม่แพงไม่เกิน5ครับ4นิดๆน่าจะอยู่ประมาณ 4.5 ครับในขอบสนาม GG ครับมาลีครับ ฤดูกาลนี้นะครับนะก็ได้รับโอกาสลงสนามตั้งแต่เกมที่ 25 ก็ลงอย่างต่อเนื่องครับฤดูกาลนี้ทำไปแล้วเก็บไปได้2 clean sheet ครับอาจจะมองว่าน้อยเพราะว่าแกเพิ่งได้รับโอกาสลงสนามให้กับอาร์เซนอลเนี่ยอย่างจริงจังเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 เกมครับนะ7 เกมเท่านั้นแต่ว่า7 เกมที่แกลงก็เก็บไปได้2 clean sheet ครับก็ในตำแหน่งตัวรับของอาร์เซนอลถ้าใครสนใจใช้บริการก็ลองพิจารณารายชื่อชุดนี้ดูได้ครับนะส่วนในตำแหน่งตัวรุกก็แน่นอน ยืน 1 ยืน 2นะยืน 1 ยืน 2 ครับ ยืน 1 ยืน 2 โอบาเมยอง นะครับราคาอาจจะแพงแต่ก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับรับหน้าที่ยิงจุดโทษของทีมและเป็นกองกลางที่ขึ้นไปเล่นสูงอย่างกับกองหน้าครับนะก็ช่วงนี้ นะแกฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว9ประตู1แอสซิสต์ครับแล้วก็เกม week ที่24แกกดไป1แฮตทริกครับก็รอดูว่าแกจะระเบิดฟอร์มเทพอีกเมื่อไหร่นะครับนะอีกเมื่อไหร่ลองลงมาลากาเซตครับ ลากาเซตนะฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว11ประตู3แอสซิสต์ครับก็เป็นตัวรุกอีก1ตัวของอาร์เซนอลครับที่น่าเลือกส่วนตัวที่3เนี่ยก็มองไปที่กองกลางตัวใหม่ครับนะที่ซื้อมานะครับ นะกองกลางตัวใหม่ที่ซื้อมาครับ ผมช็อตชื่อครับแต่เพื่อนๆเห็นแล้วครับว่าคือใครผมนึกชื่อไม่ออกครับตัวนี้ผมนึกชื่อไม่ออกนะเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกผมทีครับนะผมช็อตไปเลยก็คิดว่าน่าจะรับโอกาสลงสนามในตำแหน่งกองกลางครับนะในตำแหน่งกองกลางฤดูกาลนี้นะครับก็ทำไปแล้ว1ประตูครับนะทำไปแล้ว1ประตูก็คงได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องฮะ ในตำแหน่งกองกลางของอาร์เซนอลครับนะ ผมนึกชื่อไม่ออกช็อตไปเฉยๆครับแต่เพื่อนๆเห็นนะครับน่าจะอ่านกันออกอยู่นะครับก็ประมาณนี้สำหรับตำแหน่ง ตัวรุกและตัวรับของอาร์เซนอลครับถ้าใครสนใจใช้บริการก็ลองพิจารณารายชื่อนักเตะ โอเดกาขอบคุณคุณลิซ่ามากครับนะอย่างกองกลางที่ซื้อใหม่อย่างโอเดกาครับนะเดี๋ยวผมต้องจดเอาไว้ก่อนนะครับนะโอเดกาดนะก็ช่วงนี้ก็ได้รับโอกาสลงสนาม อย่างต่อเนื่องครับนะซื้อมาแล้วมาต้องใช้ครับของซื้อมาไม่ใช้จะซื้อมาทำไมนะครับผมประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจใช้บริการนักเตะของอาร์เซนอลในตำแหน่งตัวรุกและตัวรับก็ลองพิจารณารายชื่อชุดนี้ดูได้ครับมาดูฝั่งผู้มาเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูลกันบ้างครับนะ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับผมจะกลับมาได้หรือไม่ครับฟอร์มกระท่อนกระแท่นน่าดูชมกันเลยทีเดียวนะครับก็มีข่าวดีอย่างฟาบิโน่ก็เริ่มกลับมาซ้อมได้แล้วครับแต่ก็อย่างที่เคยพูดบอกเพื่อนๆครับว่านักเตะที่มีอาการบาดเจ็บหรือข่าวบาดเจ็บนะหายไปนานหรือไม่นานเนี่ยยังไงเราดูฟอร์มให้เห็นเขาลงสนามสักเกมก่อน นะครับนะแต่ถ้าใครอยากจะเสี่ยงก็ลองดูได้ครับแน่นอนครับถ้าใครสนใจใช้บริการตำแหน่งผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งก็อลิซอนครับ นะอลิซอนเบเกอร์ครับฤดูกาลนี้ทำไปแล้วเก็บได้แค่6 clean sheet เท่านั้นฟอร์มผิดหูผิดตาจากฤดูกาล 2018-19 แล้วก็ 19-20 มากครับ2ฤดูกาลนั้นบอกเลยว่า โหสัตว์รัสเซียโซเวียตยูโกสลาเวียเลยครับฤดูกาล 2018-19 เนี่ย ลิเวอร์พูลเก็บไปได้21 clean sheet ครับอลิซอนนะครับเก็บไปได้21 clean sheet และฤดูกาลที่ ลุ้นแชมป์เนี่ยที่ได้แชมป์ไม่ลุ้นแชมป์ฤดูกาลที่ได้แชมป์เนี่ยเก็บไปทั้งหมด13 clean sheet ครับที่เก็บได้น้อยเพราะว่าแกเจ็บไปอยู่ช่วงหนึ่งแต่ฤดูกาลนี้หนักเลยครับเก็บไปได้แค่6 clean sheet เท่านั้นสำหรับลิเวอร์พูลครับแต่ว่าถ้าใครสนใจจะใช้ตำแหน่งผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลก็ยืนหนึ่งครับไม่เจ็บไม่ป่วยยังไงก็ต้องลงครับนะอย่างอลิซอนเบเกอร์ครับ กองหลัง แน่นอนครับ แพงหน่อยแต่ก็น่าเลือกนะครับยืน1ยืน2เลย1 2 2 1ก็หนีไม่พ้นครับคู่แบ็กซ้ายแบ็กขวาอย่างแอนดิวโรเบอร์สันครับฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว1ประตู5แอสซิสต์เก็บไปได้8 clean sheet ครับคู่หูของเขาที่ฟอร์มอาจจะ drop ไปหน่อยแต่ก็ถ้าจะเลือกตำแหน่งกองหลังของลิเวอร์พูลก็เป็นรายชื่อ candidate แรกๆติด1ใน3แน่นอนครับก็เทนอาโนครับฤดูกาลนี้ ทำไปได้1ประตู3แอสซิสต์เก็บไปได้6 clean sheet ครับนะ1-2 ส่วนตัวที่3เนี่ยเอาสบายใจเลยก็คงเป็นคาบักแหละครับเพราะว่าเซนเตอร์ของลิเวอร์พูลช่วงนี้ ก็ไม่แทบไม่เหลือใครแล้วแล้วคาบัก นะครับยืมมา ก็ต้องใช้ครับของยืมมาของเช่ามาก็ต้องใช้เพื่อดูผลงานครับฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว นะครับลงสนามเป็นตัวจริงตั้งแต่เกม week ที่24ครับ1 2 3 4 5 เกมครับเก็บไปได้2 clean sheet ครับคาบักครับ ก็ ถ้าเพื่อนสนใจใช้บริการก็ ตัวรับของลิเวอร์พูลก็ลองพิจารณารายชื่อดูได้ครับส่วนทั้งฝั่งตัวรุกก็แน่นอน นะครับยืน1ยืน2ซาร่าครับยืน1นะครับ มูฮัมเหม็ดซาร่าครับ นะฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว17ประตู4แอสซิสต์ครับ นะลองลงมาก็คงเป็นมาเน่ครับที่พออาจจะแผ่วๆไปหน่อยนะครับแต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้าจะเลือกนึกถึงตัวรุกของลิเวอร์พูลก็หนีไม่พ้นครับ3ตัวนี้4ตัวนี้ครับนะซาร่า มาเน่ฟาบิโนโจต้าครับนะและตัวที่3ก็แน่นอนครับ โจต้าฮะ นะ และโจต้าเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวอาจจะเป็นตัวทีเด็ดอีกหนึ่งตัวด้วย นะครับนะฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว6ประตู นะครับ6ประตูครับผมโจต้าครับนะยืนหนึ่งก็ยังคงให้ ซาดิโอมาเน่ครับเพราะว่าแกรับหน้าที่ยิงจุดโทษของทีมครับนะรองลงมาก็ให้เป็นมาเน่กับ โจต้าครับนะโจต้าอาจจะได้ข้อดีอย่างหนึ่งคือราคาถูกกว่ามาเน่เยอะเลยนะครับราคาถูกกว่ากันเกือบครึ่งครับ ดังนั้นถ้าใครสนใจใช้บริการตัวรุก และตัวรับของลิเวอร์พูลก็ลองพิจารณารายชื่อดูได้เลยครับผมประมาณนี้ครับจบไปครับสำหรับคู่ อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับทีมเกม week ที่ 30 ครับจัดทีมชิงเงินแสนขอบสนาม GG ครับขอบคุณ เพื่อนๆนะครับทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่องสนุกดีนะครับนะสนับสนุนช่องสนุกดีนะให้มีโอกาสได้ไปร่วมแข่งขันลีกอินฟลูเอนเซอร์นะครับนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากๆครับนะยังไงก็เพื่อนๆอย่าลืมส่งทีมนะครับ deadline นะครับวันพรุ่งนี้เสาร์ที่3เมษายนนะครับก่อน 5 โมงครึ่งนะครับยังไงเพื่อนๆก็ยังมีเวลานะครับยังมีเวลาในการหาข้อมูลจนถึงพรุ่งนี้นะครับนะอย่างแล้วถ้าใครไม่ได้มารับชมไลฟ์สดก็รอติดตามรับชมย้อนหลังได้เลยผมจะตัดเป็นคู่ๆ ให้เพื่อนๆนะครับนะขอบคุณทุกๆ subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่องสนุกดีนะครับแล้วพบกันใหม่กับการจัดทีมชิงเงินแสนขอบสนาม GG นะครับเกม week ที่ 31 นะครับบอลคู่แรกเตะกันวันที่ 10 ตอนที่ 2 ก็น่าจะมาไลฟ์กัน น่าจะเป็นไม่วันที่ 8 ก็วันที่ 9 ครับเดี๋ยวยังไงเราดูติดตามอีกทีนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับผมและพบกันใหม่สวัสดีครับ